สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ โรม่าเขาก็จะมาโชว์การทำสลัดนะคะ สลัดอะไรมา What name มา
Греческий салат. Грек салат.
Greek salad
Да, ну.
มีอะไรบ้างมา What we gonna put inside?
Love.
Love. <laughs>
Tomato.
อ่าฮะ
Tomato original.
อันนี้ก็บอกว่าเป็นมะ
Organic.
มะเขือเทศที่ว่าปลาจากซ่านนะคะปลูกเองเลยประมาณนั้น
Опа.
โอ้ออร์แกนิกนี่นอน <laughs> This original มา
This original.
ดา
Original. Have.
บอม
Так, это.
มูสามูสานั่นทิ้งนะโรมาก็จะเป็นคนชอบดูแลสุขภาพนะคะ กินผัก
Жрать охота.
อะไรก็
Жрать охота.
What that mean?
I'm Henry.
Hungry ใคร
Вот. А?
Hungry or hungry?
Hungry.
อ๋อเร็วไป
И hungry too.
<laughs> Why? Почему?
Because hungry.
โอ้หิวนะคะหิว
You want juice?
โอเค thank you อันนี้เป็นน้ำแครอทแอปเปิลนะคะ Expensive ไหม
I don't remember. Around one hundred.
ถ้าใครไม่มีแตงธรรมดาก็ได้นะคะ ผักสลัดเราก็ มันก็มีไล่แบบนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ อันนี้โรมาก็จะเลือกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรอะมา What's called
Да.
this one salad? What
This, uh, this mix salad.
what name?
I know what this one, this uh, spinach.
Spinach.
Spinach, you know?
อือหือ
Так, вот это вот.
อันนั้นเป็นอะไรอ่ะ
Опа, cheese.
เมื่อวานโรมาก็ไปเซ็นทรัลนะคะเขาก็เลยซื้อมา อันนี้กองเท่าไหร่มา How much for one box? จำไม่ได้แล้ว
One hundred.
one hundred บาท
Yeah.
ประมาณหนึ่งร้อยบาท
Everything one hundred.
จริง
Mm.
โอเค
Так.
น่ากินแล้ว เริ่ม เป็น รูปเป็นร่างแล้ว
Все, это больше не надо.
อะไรอีก
Маслины.
มีอะไรก็ลูกมะกอก
Раз, два, три, четыре, пять. Давай все еще.
Cheese is six ใช่ไหมหก
Зеленью не жалеем. А, и надо посолить. Where salt?
So
Salt, very important, organic.
เกลือก็ต้องไปเอามาจากทะเล
Origin, original. Pepper.
เราก็เสือแบบเกลือนะคะที่เป็นโคนนะคะแล้วก็มามาบดอีกที่นึงนะคะ
Да.
So anything else?
Вот, вот это вот еще надо добавить обязательно. Для вкуса.
โอเคนิกแล้ว
С трю-, с трюфельным вкусом. Так, ну что, coconut oil or olive oil?
Yeah, you can use two.
Все, тут.
No, I mean this uh, organic uh, เขาเรียกอะไรน้ำมันมะพร้าวนะคะสกัดเย็น
Чуть-чуть.
เราก็ใช้น้ำมันโอลีฟก็ได้นะคะ อันนี้เป็นน้ำอะไรอะมา
This, this, uh, vinegar, да, vinegar.
Vinegar น้ำส้มสายชูมัก มาไปเอาโอลีฟมาใส่ด้วย น้ำมันมะพร้าวก็จะทำให้หอมเหมือนกันนะคะก็
Так, чисто для красоты.
อันนี้เป็นเอ่อเม็ดเม็ดอะไรนะเม็ดฟักทองค่ะ
А, и
Egg.
да, egg and
Onion.
Аджан, да.
Okay, one more, two more.
Аджан. В следующий раз будем готовить утку по-пекински. Все, давай juice.
Juice.
ได้ไหม
Угу. М.
อร่อยอ่ะ บางทีดวงก็ทำให้นะคะ แต่ว่าแบบนี้คือ แบบไม่มา ก็เลยให้เขาทำเอง
Особенно чиз удался.
อะไรก็ หมอชีส
М.
ใส่ไข่ไหมตกลง
Чиз อร่อยมาก
อืม So we need to put egg or not, or you or separate?
ๆ Да.
We can put together.
Угу.
เราสามารถนะคะไข่ต้มลงไปในนั้นด้วยได้นะคะ ตอนนี้กำลังนึ่งอยู่เลย เดี๋ยวมากินก่อนแล้วกำลังหิวอ่ะ โอเค I go get your egg for you, okay?
Угу.
Bird egg นะ Egg bird.
Why it's not beautiful?
<laughs> I don't know, maybe it's too hot. อันนี้ก็ไข่มาใส่แล้วนะคะ
М?
ไม่ต้องใส่ก็ได้ใช่ไหมมา
М?
If uh, some people don't need egg or don't eat egg, it don't need to put, right?
Угу.
อันนี้คือไม่ต้องแบบเป็นจะมีโปรตีนบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ เพราะว่าไม่ได้กินเนื้อนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ลองไปทำกินกันดูนะคะ
Чего?
ชิว่าก็สวัสดีค่ะ
Или как?